สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ แล้วนะคะ สามสิบ วันเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน วันนี้เรามาฝึกการปล่อยวางในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ มันมีมากมายในชีวิตเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ แต่บางครั้งจิตของเราก็ไปยึดติดยึดถือทั้งที่รู้ว่าเราควบคุมไม่ได้ การที่เราจะฝึกจิตของเราให้รู้จักปล่อยวาง มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากมากในชีวิต เพราะชีวิตของเราจะมีความสุขหรือจะมีความทุกข์ขึ้นอยู่กับจิตใจของเราสำคัญมากๆ วันนี้ครูมนมี ห้า วิธี ฝึกการปล่อยวาง ในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ หรือแม้แต่เราควบคุมได้ แต่เรามักจะยึดติดกับมัน มันจะทำให้เราเกิดความทุกข์ และการฝึกการปล่อยวางจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตนะคะ การปล่อยวางคือกระบวนการฝึกจิตไม่ให้ยึดติดกับอารมณ์ ความคิดหรือสิ่งต่างๆ ที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ หนึ่ง ให้เราตระหนักรู้และยอมรับ awareness and acceptance นะคะ เฮกอาร์เทโล นักปรัชญาและนักเขียนที่มีชื่อเสียง เขาเขียนหนังสือ The Power of Now หรือพลังแห่งปัจจุบัน การที่เขาได้เผชิญกับความทุกข์มากๆ ทำให้เขาได้เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา ขอโทษนะคะ การตระหนักรู้คืออยู่กับปัจจุบันไม่จมอยู่กับสิ่งที่มันก่อให้เกิดทุกข์ หรือไม่จมอยู่กับสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ให้สังเกตอารมณ์ของตัวเองนะคะว่าตอนนี้อารมณ์ของตัวเองอยู่กับอดีตหรืออยู่กับปัจจุบันหรืออยู่กับอนาคต แต่ขอโทษนะคะ ขอทานน้ำหน่อย เจ็บคอมากเลย ฉะนั้นการที่เราไม่ตัดสินตัวเราเองด้วย แม้ว่าเราจะอยู่กับอดีตหรือปัจจุบันหรืออนาคต เพียงแค่เราเอาใจของเรามาจดจ่ออยู่กับลมหายใจ และเมื่อเราเกิดทุกข์เราถามตัวเองว่า ฉันจำเป็นต้องทุกข์เกี่ยวกับสิ่งนี้หรือหรือไม่นะคะ ฉันจำเป็นต้องทุกข์เกี่ยวกับสิ่งนี้หรือไม่ ให้ฝึกถามตัวเองด้วยคำถามนี้บ่อยๆ เมื่อเราเกิดความทุกข์หรือเมื่อเราคิดกังวลอยู่กับสิ่งใดมากจนเกินไปนะคะ สอง ปล่อยให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามธรรมชาติ letting go of control หลวงปู่ชานะคะ หลวงปู่ชาหรือหลวงพ่อชาสุภัทโท หลวงพ่อชาสุภัทโทเป็นพระปฏิบัติสาย คือเป็นพระอาจารย์สายปฏิบัติที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยนะคะ ท่านสอนเรื่องการปล่อยวาง ผ่านคำสอนที่เรียบง่ายเช่น ให้มันอยู่กับมัน อย่าไปอยู่กับมัน ก็คือให้มันอยู่แต่กับมัน ความทุกข์เราอย่าเอาใจของเราไปผูกติดกับมัน ซึ่งหมายถึงการมองดูปัญหาแต่ไม่จมอยู่กับมัน เช่น ฝึกยอมรับความไม่แน่นอนเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราจงยอมรับว่าชีวิตนี้มันมีแต่ความไม่แน่นอน ปัญหามันเกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็จากไป ตอนที่เราไม่มีปัญหาเดี๋ยวปัญหามันก็เกิดขึ้นมา ทุกอย่างมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่และก็ดับไปเป็นสิ่งธรรมดามากๆ เมื่อเผชิญกับปัญหาให้ถามตัวเองว่าสิ่งนี้อยู่ในสิ่งที่เราควบคุมได้หรือไม่ ถ้าเราควบคุมไม่ได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องของเรานะคะ ถ้าควบคุมไม่ได้ ให้ฝึกทำใจให้ปล่อยวาง บางครั้งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ ที่เราจะปล่อยวางสิ่งใดได้ แต่ถ้าเราฝึกใจทุกอย่าง practice is the best ถ้าเราฝึก ไม่ช้าไม่นานเราก็จะทำมันได้ แต่ถ้าเราไม่เคยที่จะฝึกใจของเราเลย ต่อให้นานแค่ไหน ใจของเราก็จะเป็นทุกข์อยู่เช่นนั้น ฉะนั้นหัดที่จะฝึกใจของตัวเองนะคะ ต่อไป สาม ฝึกสติและสมาธิ mindfulness and meditation สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกนะคะ mindfulness ก็คือให้ฝึกมีสติ ให้เป็นคนที่มีสติ แล้วก็ meditation นั่นคือมันสูงไปกว่าการมีสติก็คือการมีสมาธิ บุคคลที่พูดเกี่ยวกับเรื่องการฝึกสมาธิฝึกสติก็คือติชนัทฮันเป็นพระภิกษุชาวเวียดนาม ที่เผยแพร่หลักสติปัฏฐานนะคะ การใช้สติอยู่กับชีวิตประจำวัน ท่านเน้นการฝึกทำทุกสิ่งอย่างมีสติ แม้เราล้างจานเราก็มีสติ แม้เราดื่มชาเราก็มีสติ เราทำอะไรก็ให้สติของเรายึดติดอยู่กับสิ่งนั้น เราจะสามารถควบคุมสติของเราอยู่ควบคุมสติของเราได้ เช่นฝึกปฏิบัติก็คือการให้จิตของเราไม่ฟุ้งซ่าน ฝึกการเดินจงกรมนะคะ สมัย KruMon เด็กๆ KruMon เคยเห็นพระนะคะ เขาเดินจงกรม เราเป็นเด็กเราก็ไม่เข้าใจแล้วจะเดินทำไม เดินไปแล้วก็เดินมาจะเดินทำไม แต่เมื่อเราโตขึ้นเรารู้ว่านั่นคือการฝึกสติให้อยู่กับการยกย่าง เหยียบ ยก ย่าง เหยียบ ยก ย่าง เหยียบ เมื่อ KruMon โตขึ้นเราก็ได้ฝึกการมีสติ ฝึกการปฏิบัติ ฝึกทำอะไรหลายๆอย่าง เราก็เริ่มที่จะเข้าใจมากขึ้นว่าการมีสติอยู่กับปัจจุบันสำคัญมากๆนะคะ การใช้ลมหายใจเป็นเครื่องมือในการช่วยดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน และสังเกตความคิดไม่ยึดติดหรือไหลไปกับมัน และ สี่ ฝึกมุมมองใหม่ต่อชีวิต Change your perspective Marcus Aurelius นะคะ เป็นจักรพรรดิโรมันและนักปราชญ์นักปรัชญาสไตล์สโตอิก คำสอนของเขาถูกบันทึกไว้ใน Meditation ซึ่งเน้นเรื่องการควบคุมจิตใจและการปล่อยวางให้อยู่ การปล่อยวางสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุม การฝึกคิดเชิงปรัชญาสโตอิก เช่นการมองปัญหาเป็นโอกาสในการเรียนรู้ ก็คือฝึกมองบวกไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้น ให้เรามองบวกนะคะ จินตนาการถึงสิ่งที่เลวร้ายที่สุดล่วงหน้า เพื่อฝึกจิตใจให้ยอมรับความจริง ให้ถามตัวเองว่า ถ้าปัญหานี้เกิดขึ้น แย่ที่สุดมันคืออะไร สมมุติว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นและมันแย่ที่สุดมันคืออะไร เมื่อเราเอาไปเอาใจไปยอมรับสิ่งที่มันแย่ที่สุดได้ มันจะทำให้เหตุการณ์ในปัจจุบันที่มันยังไม่แย่ที่สุด มันกลายเป็นเรื่องเบาบางลงนะคะ คิดฝึกคิดว่านี่เป็นบทเรียนไม่ใช่โทษทันไม่ใช่เวรกรรม แต่มันเป็นเพียงแค่บทเรียนในชีวิตที่เราควรจะเรียนรู้ ควรจะทำให้ชีวิตของเราผ่านไปได้ มันแค่เป็นบทเรียนที่เราจะต้องเข้าใจมันนะคะ และห้าฝึกให้อภัยและฝึกเมตตา forgiveness and compassion การฝึกเมตตานะคะ ไม่ใช่เมตตาแต่ผู้อื่น เราต้องฝึกเมตตาตัวเองก่อน เพราะการที่เราลงโทษการที่เราปรักปรำตัวเอง ก็มีแต่จะให้จิตใจของเราตกต่ำลง จะให้เราเป็นทุกข์มากขึ้น มองคนที่ทำให้เราโกรธด้วยมุมมองแห่งความเข้าใจ บางครั้งคนที่สร้างปัญหาให้กับชีวิตของเรา เราจงเข้าใจเขา เพื่อเราจะได้อภัยให้เขาได้ และฝึกส่งความปรารถนาดีให้กับผู้อื่น loving kindness ก็คือให้มองคนในแง่บวก แม้แต่คนคนนั้นเขาจะสร้างปัญหาให้กับเรา แต่เราจงเข้าใจว่าเราไม่รู้ว่าเขามีความทุกข์อะไร เขาแสดงสิ่งนี้ขึ้นมา มันจะต้องมีที่มา มันจะต้องมีเหตุผลที่เขาทำสิ่งนี้ เพื่อให้เราฝึกที่จะเมตตาเขา การฝึกให้อภัยและให้มีความเมตตา องค์ดาไลลามะ ผู้นำทางด้านจิตวิญญาณของชาวทิเบต เป็นคนสอนเรื่องความเมตตาและความเข้าใจ ท่านกล่าวว่าการโกรธคือการลงโทษตัวเองด้วยความผิดของผู้อื่น การโกรธคือการลงโทษตัวเองด้วยความผิดของผู้อื่น เราไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้ผู้อื่นลงโทษนะคะ เรานี่แหละจะเป็นคนที่ลงโทษตัวเอง แล้วเราจะลงโทษตัวเองทำไม ฉะนั้นการให้อภัยตัวเอง เป็นการปลดปล่อยความทุกข์ออกจากใจของเรา การให้อภัยผู้อื่น เป็นการปลดปล่อยความทุกข์ออกจากใจของตัวเรานะคะ และการโกรธ ผู้อื่นเป็นการลงโทษตัวเองจากความผิดของผู้อื่น ฉะนั้นเราจงเลือกที่จะเมตตาตัวเองก่อน ฝึกการปล่อยวาง ฝึกคิดบวก ฝึกมองผู้อื่นด้วยความเมตตาให้อภัย และเข้าใจผู้อื่นให้มากขึ้น ห้าวิธีฝึกการปล่อยวาง KruMon ก็ยังต้องฝึกการปล่อยวางนะคะ มันมีอะไรมากมายในชีวิตที่เข้ามาในชีวิตที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ฉะนั้น การฝึกการปล่อยวางจึงเป็นนิสัยจึงเป็นทักษะที่เราจำเป็นต้องฝึกให้มาก และยิ่งเราอายุมากขึ้น สิ่งเหล่านี้มักจะเข้ามาก่อกวนจิตใจของเรามากขึ้น อาจจะเป็นการปล่อยวางจากเรื่องสุขภาพของเรา การปล่อยวางของความคาดหวังต่างๆในชีวิตที่เราเคยคาดหวังเมื่อเวลาผ่านไป เราอาจจะทำไม่ได้อย่างหวัง สิ่งเหล่านั้นก็อาจจะผูกใจ ผูกใจหรือว่าผูกติดกับจิตใจของเรา ถ้าเราไม่รู้จักที่จะปล่อยวางชีวิตของเราก็จะมีความทุกข์ ความทุกข์ที่มันเกิดจากความคิด ฉะนั้นการที่เราจะฝึกปล่อยวางให้เรามีสมาธิจดจ่ออยู่กับความคิด จงคิดว่าสิ่งนี้เราสามารถควบคุมได้หรือไม่ และถ้าเราควบคุมมันไม่ได้ เราก็จงปล่อยมันไป และสิ่งนี้ถ้ามันแย่ที่สุดมันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเรายอมรับจุดที่แย่ที่สุดของมันได้ เราจะรู้สึกเบาสบาย และฝึก mindfulness เราทำอะไรก็จงให้จิตใจของเราจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น จิตใจของเราจะได้ไม่กังวลอยู่กับอนาคตหรือหมกมุ่นอยู่แต่กับอดีต จงใช้ชีวิตในปัจจุบันด้วยการทำให้จิตใจของเราอยู่กับปัจจุบันก็คือ the power of now นะคะ ปัจจุบันนี้เท่านั้นที่เราสามารถที่จะทำอะไรได้ แม้เราจะแก้ไขเรื่องในอดีต เราก็ต้องทำในปัจจุบัน แม้เราจะสร้างอนาคตของเราให้ดี เราก็ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ นะคะ เหลืออีก สิบ วัน อะไรอะไรที่เราคาดหวังบางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวัง ด้วยเหตุด้วยปัจจัยด้วยการเดินทางไปโน่นไปนี่ ด้วยแขกมาเยี่ยมด้วยสมาชิก ด้วยอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงทำให้ KruMon ทำ สามสิบ วันเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนได้ช้าลงมากๆนะคะ ก็ขอโทษเพื่อนๆ ขอบคุณที่ใครติดตามชีวิต ของ KruMon ขอบคุณที่ติดตามคอร์ส สามสิบ วันเปลี่ยนชีวิต ถ้ามีอะไรก็เสนอแนะ แสดงความคิดเห็นให้กับ KruMon ได้นะคะ วันนี้แค่นี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย